ครับเปิดเสียงได้แล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีที่ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่อากาศแจ่มใสนะครับ แล้วก็ ฝนตกมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วที่ตรงนี้เขาเรียกว่าที่นครศรีธรรมราชนะฮะเป็นรอยต่อของสามจังหวัดภาคใต้นะครับตรงนี้ ที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นนคร แล้วก็พัทลุงแล้วก็ตรัง ครับมันมีป่าอยู่ป่าหนึ่งสามสี่แสนกว่าไร่ เราเรียกอุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า เป็นเนื้อที่อุทยานประมาณสี่แสนไร่แล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาอยู่กัน ตรงนี้เดิมทีนี่เป็น พระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาทำเขื่อนไว้เขื่อนหนึ่งเขาเรียกว่าเขื่อนห้วยน้ำใส เพื่อจะผลักดันแม่น้ำปากพนัง กรณีน้ำเค็มจากปากพนังเข้ามาที่ที่แถวชายทะเลนะฮะก็จะเอาเขื่อนเนี้ย ไปผลักดันน้ำที่ปากพนัง เรียกเขื่อนห้วยน้ำใส เอ่อแล้วเขาก็จะย้ายคนในในในลำน้ำนั้นนะขึ้นมาประมาณห้าสิบครอบครัวมาอยู่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ผมก็เลยมามามาได้ที่ตรงนี้ไว้ไร่หนึ่ง แล้วก็มีพี่น้องชาวบ้านที่นี่เขาก็อยู่กันประมาณห้าสิบครอบครัวอยู่กันยังร่มเย็นเป็นสุขครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากครับที่นี่ อืม แล้วก็ ผมมาอยู่ได้ สักปีสองปีแล้วแล้วก็พอดีช่วงนี้ช่วงโควิด พรรคพวกเขาตามกันคนตายจาก ปัญหาโควิดเยอะ แล้วตายอย่างอนาถาไปล้มตายกันกลางลู่กลางทาง ตายกันเกลื่อนไปหมด แล้วก็ แพทย์แผนปัจจุบันช่วงที่ผ่านมาเขากำลังสุดกำลังเขากำลังเหนื่อยกันเต็มที่ แล้วไม่รู้จะออกทางไหน ก็เลยพรรคพวกก็เลยตามผมบอกว่าช่วยลงไปดูกันหน่อยว่าเอาไงนะคนมัน เจ็บตายกันเยอะเหลือเกินตายวันสองสองร้อยกว่าคนเนี่ยโอ้โห ทุกข์ยากกันเราผมก็ลงไปก็หาทางเอายาผมก็ขุดยาบนนี้ลงไปเราก็ไปรวมกัน ช่วยกัน หมอหลายๆท่านที่ เป็นแพทย์แผนไทยเราก็มีจิตกุศลอยู่แล้วเราไม่ เราโดนห้ามนะตอนแรกๆเราโดนห้ามไม่ให้แพทย์แผนไทยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโควิดเพราะว่าเขากำลังจะซื้อยาขายยาเขากำลังต้องป้องกันโรคระบาดกันอย่างเต็มที่เขาจะ เขาไม่ให้แพทย์แผนไทยไปช่วยเลย แต่ว่าพอมันพอมันถึงข่าวจำเป็นแล้วมันต้องลงไปช่วยกันนะเพราะว่าเรามันจิตเมตตาอยู่แล้วเราจะปล่อยให้คนประเทศไทยเราตายวันละสองร้อยคนโดยที่ ไม่มีทางต่อสู้ไม่มีทางช่วยตัวเองไม่มีทางอะไรเลยมันมันมันไม่ได้เราก็เลยลงไปกัน พอลงไปตรงนี้ก็เลยเกิดกลุ่มผมลงไปปุ๊บก็เลยชวนพรรคพวกกันในกลุ่มแพทย์แผนไทยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่มีจิตเมตตาทั้งหลายเนี่ยก็ช่วยกันมารวมตัวกันแล้วหาทาง ช่วย นะครับก็ พอดีไป คุณโคสิตก็มาช่วยนำพวกนี้ก็เลยเรื่อง การที่จะ ทำค่ายต่างๆทำช่วยไปในชุมชนต่างๆเราช่วยคนที่เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือ เพราะว่าเรา แพทย์แผนไทยเราโดนกีดกันจาก วงการแพทย์อื่นๆเพราะว่า เราไม่มีผลประโยชน์ให้ใครเราทำด้วยจิตจริงๆแพทย์แผนไทยเราทำด้วยจิตจริงๆแล้วเราเราช่วยด้วยความ กุศล เราไม่มีว่าเราจะต้องซื้อวัคซีนเท่านั้นเท่านี้จะต้องได้เงินทอนให้คนนู้นเท่านี้ตรงนี้เท่าไหร่เราเราไม่ได้มีตรงนั้น เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยจะโดนกีดกันมาตลอดแต่ว่าอย่างนี้ว่า แพทย์แผนไทยเนี่ยเดิมเรามากับพระมากับศาสนาพุทธ เราใช้ธรรมะในการช่วยคนเราใช้ธรรมะในการจรรโลงจิตใจของเรา เราใช้ธรรมะว่าเรารักษาคนแล้วเรามีปิติแล้วเราพอแล้วเราไม่ได้ต้องการอะไร มันก็ยังไงเสียมันก็ ไอ้ไอ้จิตแบบนี้มันไม่ตายไปจากโลกนี้ละเพราะว่าเราเราโดนสั่งสมเราโดนการหล่อหลอมมาว่าเราเป็น จิตพุทธอะ เป็นคนใจไปบุญ เป็นพุทธเพราะฉะนั้นเราก็ลองทำตามแนวของเราก็เลยเราก็มี แนวทางของพระพุทธเจ้าที่ใช้ไว้ว่าธรรมะเนี่ยแหละมันจะค้ำจุนโลก ศีลธรรม ความเมตตาจะค้ำจุนโลกสุดท้ายแล้วเราเอาแพทย์แผนไทยกับวิถีธรรมเนี่ยมาค้ำจุนโลกซะ ถ้าคนเขากำลังเดือดร้อนแล้วเราเอายาซึ่ง ได้ทดลองมาแล้วเป็นพันๆปีว่ามันรักษาพวกไข้พิษไข้กาฬไข้ เราก็ลงไปช่วยกันทำเราก็ตอนนี้ก็ต่อเนื่องมาก็มีผลเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ทำมากระดับที่เรียกว่าจะเป็นงานของประเทศหรืออะไรที่ว่า ต้องไปใช้งบประมาณของรัฐหรืออะไรเขาก็จะนั่นกันไปก็เรื่องเขา เราเป็นคนไทยเราก็ช่วยกันแบบคนไทย แล้วก็ ผลของมันเนี่ยมันจะได้ที่ใจของผู้รักษา พอดีมารวมตัวกับทางกลุ่มแพทย์วิถีธรรมเราก็เลยโอเคเลย ในใจเราเนี่ยอยากจะเอาแพทย์แผนไทยเนี่ยรวมกับ วิถีธรรมะมานานแล้วเพราะว่าเราเพิ่งโดนแยกมาประมาณ สี่ห้าสิบ ปีเท่านั้นเองสมัยเด็กๆเนี่ยทุกคนป่วยไข้อะไรก็ไปหาวัดอ่ะ หลวงพ่อที่วัด ยิ่งตระกูลผมนะตระกูลทองนพคุณเนี่ยเป็นพระ เจ้าวาดวัดอยู่แถวชลบุรีหลายวัด แล้วก็มีวิชาแพทย์แผนไทยอยู่ในวัดมาตลอดเพิ่งจะมาตอนผมโตเนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มหายไปเขา กีดกันไงไม่รู้ให้ไม่ให้พระมารักษาโรค พระทำด้วยใจกุศลไม่กีดกันเงินไม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้มันก็ค่อยหายกันไปหายกันไปเนี่ย พอมาถึงรุ่นเนี้ยปีหกสี่แล้วเนี่ยถึงจะ ย้อนกลับเข้าไปใหม่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะเราก็พยายามทำกันอยู่ ถ้าเราเอาธรรมะเข้าไปไว้ในวัดได้นะเอาไม่ใช่เอาวิถี วิถีการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยเนี่ยด้วยยาต่างๆเนี่ยเราเอาเข้าไปอยู่ในในวัดได้อย่างเดิมนะ มันก็จะอยู่คู่ประเทศไทยไปได้ต่อไป แต่ว่าถ้ามันโดนแยกไปโดยที่ว่า ไม่เห็นคุณค่าของแพทย์แผนไทย ไม่เห็นคุณค่าของวิถีธรรมะ มันก็แยกย้ายกันไปก็คนก็จะไม่ คนก็จะไม่มีจิตกุศลหรือจิตเมตตาที่จะรักษาคน เป็นไปได้ยังไง มีการใช้วิชาแพทย์ คณะต่างๆแขนงต่างๆมารักษาคนเพื่อจะเอาเป็นลูกค้า
อ่า เอ่อรบกวนค่ะไมค์ท่านปิดค่ะ ไมค์ท่านทรัพย์สินปิดค่ะ เปิดแล้วค่ะท่านเชิญค่ะเชิญต่อค่ะ ท่านน่าจะมีสายเข้านะคะก็เอ่อ
โทษทีนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะท่าน
ฮัลโหลโอเคครับ มีโทรศัพท์ซ้อนเข้ามาผมกดก็ไม่ได้ ทีนี้มาถึงตรงนี้เราก็มาว่าครับพวกคุณที่มาอบรมหลักสูตรนี้ให้ได้โอกาสดีแล้ว เราเปิดตรงนี้ให้มันเป็นสาธารณะแล้วก็เราก็จะ ศึกษาร่วมกันเนาะศึกษาร่วมกันแล้วเราก็ช่วยถ่ายถ่ายความรู้กันไปนะครับแล้วเราก็ใช้ธรรมะในการรักษาปรับสภาพและช่วยตัวเองให้ได้คนเป็นหมอของตัวเองนะครับ พยายามศึกษาแล้วลองวิชากับตัวเองเลยกินเข้าไปแล้วมันมีอาการดียังไงยังไงยังไงสิ่งแรกเลยที่ผมได้จากอันนี้ก็คือปรับจับปรับจิตก่อนเลย ปรับจิตก่อนเลยนะครับว่า ถ้าเราไม่อยากเราไม่ต้องการแล้ว เราไม่ เราไม่อยากได้อะไรแล้วเนี่ยมันไม่ทุกข์เลยไม่มีทุกข์อะไรเลยสบายมากเพราะเราอยู่อย่างสมถะอยู่แล้วครับ ผมก็ อยู่ก็เหมือนพระอยู่แล้วใครจะให้กินอะไรก็ฉันแค่นั้น <laughs> แล้วก็ใครจะให้อะไรก็ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้นแล้วก็ทำประโยชน์กับสังคม ตอนนี้เรากำลังทำประโยชน์ให้สังคมกันอยู่ เรามาช่วยกันนะครับทุกท่านนะครับเรามาอบรมหลักสูตรนี้แล้วช่วยตัวเองก่อนแล้วมาช่วยสังคมนะครับ ผมสอนลูกศิษย์มาหลายรุ่นมากอยู่ในแพทย์แผนไทยที่กระทรวงสาธารณสุขของหมอเพนเนี่ย มูลนิธิแพทย์แผนไทยพัฒนาผมทำมายี่สิบกว่ารุ่นนะครับผมรับลูกศิษย์ทุกรุ่นนอนไหว้ครูผมจะสอนทุกคนบอกทุกครั้งบอกว่า ทุกคนนะเอาวิชาแพทย์แผนไทยเนี่ยไปช่วยคนด้วยจิตเมตตานะ เอาวิชาแพทย์แผนไทยไปช่วยคนด้วยจิตเมตตานะอย่าไปทำเป็นการค้าขายอย่าไปทำด้วยจิตโลภละโมบหรือต่างๆเราใช้จิตเมตตาในการรักษาคน แล้ววิชาเนี่ยมันจะอยู่กับคนไทยตลอดไป เรายิ่งเอาธรรมะเข้ามายิ่งดีใหญ่เลยนะครับเรามาศึกษากันต่อแล้วมาช่วยกันทำตรงนี้นะครับ ผมขอกล่าวไปแค่นี้ก่อนนะครับขอเปิดหลักสูตรตรงนี้ขอให้ทุกคนได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะครับสงสัยหรือว่าก็ถามอาจารย์ถามผมก็ได้นะครับหากมีโอกาสได้เจอกันนะผมก็ยินดีนะครับ ทุกคนช่วยกันในเรื่องของการที่จะเอาวิชา ธรรมะกับวิชาแพทย์แผนไทยมาช่วยตัวเองและช่วยคนทั้งโลกและค้ำจุนโลกนี้ให้ได้นะครับเราอย่าไปคิด เป็นจิตใจร้ายแบบ คนอื่นเขาที่ว่าฆ่ากันระเบิดกันฆ่าตัวตายอะไรทำ ระเบิดตัวเองเอาเครื่องบินไปชนกันชนนี่กันเอารถน้ำมันไปขวางสนามบินอะไรเงี้ยโอ้อย่าทำเลยนะครับพวกนั้นมันใจมันร้ายมากมันไม่มีจิตใจเมตตาเหลืออยู่ในนั้นแล้วก็ปล่อยเข้าไปเรามาช่วยกันตรงนี้เรามาช่วยกันทำในสิ่งที่ เป็นการกุศล ทำบุญกันแล้วก็ช่วยตัวเอง ใช้พืชผักใกล้ตัวให้มีประโยชน์รู้จักวิชาใกล้ตัวพวกนี้มาใช้นะครับแล้วเราจะมีความสุข สมถะอยู่ในสิ่งที่เราควรอยู่อยู่ในสิ่งที่เราชอบนะครับเราเราทำสิ่งที่เราชอบเราก็จะมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากครับเรามีโอกาสแล้วพบกันครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทรัพย์สินทองนพคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ